บักฮุงค่ะพี่น้องเก็บบักฮุงฝากป่าไปกรุงเทพค่ะเอาป้าเก็บเลยค่ะ
นั่นถุง
บักฮุงดกดกดกเอาใส่ถุง
นั่น
เอา
เฮ้ย ใจโยมใจโยม
ถุงถุงลืมถุง
โอ้บักฮวงพี่น้องนี่เบิ่งนะโว้ยจะเป็นหน่วย
บักฮุ งบักฮุงบักฮุงบักฮุง
ธรรมชาติล้วนๆจ้า
นี่
ธรรมชาติล้วนๆนะพี่น้องเอ
เดี๋ยวจากต้นใช้ถุง้เลยบ่
ย
ใส่ถุงเลย
คือแน่นอนแต่ว่า
พวกอัญญาบอกว่าบ่มีของฝากนี่เด้อบักฮวงนี่โอ
ถุงถุงถุง
้ย
นี่ สดๆจากต้นเด้อค่ะแซ่บหวานค่ะกรอบไปตำสมแซ่บแซ่บ
จ้า
พุ่นตัวพุ่นให้หน่วยงามพุ่น
ดกดก
ไปเอาต้นพุ่นน้ำเถา
เอาอยู่ต้นนี้ก็เอาจ้า
จ้ะ ตอนนี้ก็เอานี่หน่วยใหญ่ป่าไปบ่มนี่คือน่ะหน่วยใหญ่วูหน่วยนี่ใหญ่แห้งโซโซโซหน่วยใหญ่
เออ หมุนหมุนหมุน เออหมุนจังหน่อย หมุนดิล่ะเอออ่ะ หมุนไปหมุนมา
หมุนจ้าหมุนจ้าโอ้ลูกนี้เบ้อเร่อเลยจ้า
นี่หน่วยใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่ ใหญ่ค่ะใหญ่
อุ้ยอ่อน อันไหนลูกใหญ่อันไหนอีก
ลูกใหญ่ๆเราระวังขา
เออ หงายเงือบเด้
ขาผ้าลอยลง
เออพอไปหยังพอไปหยัง
ไอ้มันติดกันเด้
ผมไม่อยากเอาเก็บพอมันดกมันดก
มันดกจ้ะ
มันดกค่ะ
ดีนไปดีนมาในสภาลม
ของเรา
นี่แหละป้าที่ได้ชัก
ของเราเองจ้า
ได้ชักต้นตกนี่แหละสิเด็ดนี่ง่ายทองตึม
ของเราเองจ้า
เอาละเอาละ
พอแล้ว
ตามตัวพูดไปดิ
คุณนี้ทั้งผุนปลามาอีกผุน
เออหมุน
จ้ะสองหน่วย
หมุนเอา
บ่ยามัน
เออเอามา
หมุนเอา
หักยามันหักเนาะ
อันหน่วยที่ให้นี่เอาลงมาเนี่ยเป็นยังป่า
เออ เอาลงมาโหลด
เออ
หมุนไป
มันดันหน่วยหน่อยไหมเห็นบ่โอ้มันติดกัน
เออ
มันมะละกอแฝดจ้ามะละกอมี
แปด
ดูหน่วยนี้หน้าตาไหมหน้าตาบ่คือเจ้าของนะพี่น้องหน่วยนี้
ลูก ตกเลยเสียดาย
โอ้ยกับบ่เอาหน่วยหน่วยแล้วจะยัดลงไปในถุงลูกกันอร่อย
เอาขี้เหลวออกไป
เออเอาออกมาเลยค่ะป้า
เอาแต่สวยๆไว้เนาะ
เอาแต่สวยๆไปคือเจ้าของพี่น้องหน่วยขี่เลบ่เอา
คุณอาให้
อ๋อเดี๋ยวมันจะไปใส่ต้นผมมาได้อีก
เออดูใส่
คุณอาให้มะละกอเยอะมากเลยค่ะ
เอามาเลยค่ะ
ยังเหลือต้นนึงอาจารย์บอกเขาเนี้ย
เหลืออีกต้นหนึ่งค่ะอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวตามไปต่อต้นต่อไปค่ะต้นนี้พอแล้ว
ไม่ จะตามเรามา
สองขึ้นแล้วจ้าขึ้นแล้วอ่ะ
ค่ะแล้ว
เชียร์ป้าป้าสู้สู้ต้นที่สอง
นี่ไม่สวยแล้วนะเนี่ย
นี่ค่ะ บักฮุงค่ะบักฮุงพี่น้อง
โอ้พี่น้องหมักฮุงแม่จะเป็นโดกคักโดกแน่เด้
บักฮุงสดๆจากต้นนี่หน่วยใหญ่แห้งหวานหวานแล้วไปตำสม
อ
เอาไปแกง
กินสุกกระแสบจ้า
สุกกระแซบหวาน
สุกวางเบาๆนะคะคุณอาเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวมันจะช้ำมันบอกค่ะ
จ้า เอาทางนี้ก่อนมัน พอหรือยังก่อน
นั่นนี่หน่วยใหญ่สองหน่วยข้างบนเอาลงมาโลดป้า
เออบิดไปโหลดเก็บลงไปโหลด
สวยมากเลยค่ะโอ้มะละกออีพัวอีแม่ข่อยเอ้ย
งามงามงาม
งามมาก สวยงามค่ะพี่น้องหมอฮุงนี่
สวยงาม สวยงามเอาอีป้านี่นู่นนี่
นู่นไหนนี่ปะ
ตรงป่านี่ดินนี่ไงขึ้นไปอีกนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก
จ้ะขึ้นไปอีก
เนี่ยเหรอ
จ้ะ นั่นแหละ
ไม่มันติดกันไง
เออหน่วยต้นนี้ติดกันก็เอาออกมาหน่วยหนึ่งป่ะเดี๋ยวมันสิบ่ใหญ่เนาะนี่
พี่น้องมึงในพวกบักฮุงเลย
สดๆจากต้นพี่น้อง
โคตรโคตรเลย
พอ
เอาพอแล้วค่ะ
เดี๋ยว หน่วยหน่อยนี่เอาบ่ป่ะ
ค่ะเอาลูกน้อยๆนี่
แซ่บได้หน่วยหน่อย
พี่น้องตามมาบัดทีนี้มาเอา
ตามมาค่ะคราวนี้ยกถุงมาได้ค่ะไปแต่กล้องแล้วกันตามมาค่ะ
เอามาค่ะยก
นี่ไปต้นที่สามค่ะต้นที่สามต้นที่สาม นี่หน่วยตะปุติปิ
แล้วจะพูดตีๆกับแซ่บอยู่นะจ๊ะพี่น้อง
นี่หน่วยหน่อย
มาบัด ได้บักฮุงเด้อพี่น้องเอ้ยบังทุกคน อันนี้หัวเหลืองนะจ้า
สุกระบอกมีหัวเหลือง นี่
หน่วยน้อยๆเนี่ยตำที่ละโคกเลยจ้ะ
นี่หน่วยหน่อยๆตำสม นี่เห็นบ่หน่วยหน่อย
หน่วยหนึ่งโคกหนึ่ง
เนื้อเรา
หน่วยละโคกค่ะอันนี้หน่วยละโคก
อันนี้หน่วยละโคกค่ะ
นี่ เอามาหลายๆหลุดป่ะ
หน่วยละ
เอาไปแต่ของบนจักสี่หาหน่วยก็พอแล้ว
อันนี้หน่วยละโคกค่ะ
นี่ หน่วยละโคกตำส้มค่ะ กรอบขนาดได้ค่ะตำส้มตัวนี้แซ่บ
แซ่บ คนไหน มันบ่ได้น้อยได้จ้าคนน่ะ
เนาะนี่
โอ้ยหน่วยใหญ่บ่จ้าหน่วย
หน่วยเพิ่นคืออันนี้แม่อันเอียงนะ
มะละกออะไรนะฮอลแลนด์
จ้า
คล้ายๆฮอลแลนด์
เหมือนฮอลแลนด์เลยค่ะ
สายไออันนี้สายพันธุ์ไอพันธุ์สายพันธุ์ไทย
สายพันธุ์ไทย
อันนี้ พ่อแม่เล็กไงก็
แต่หวานแห้งนะคะเวลาสุกนะพี่หวานหวานเนื้อแซ่บแห้ง
เหรอ
จ้ะนี่
เอาละ
พอแล้ว
นี่เอามาให้หมดเลยป้าตั้งพี่
มันจะล่มไปทางไหน
อ่ะนั่นแหละ ย่อยข้างล่างย่อยย่อยย่อยเด้อย่อยย้ำยายยางย่อยย่อย
ง่าย ย่อยย่อยใส่ ย่อยใส่เจ้าของเลย
ย้อยค่ะ
ย้อยค่ะมันย้อยค่ะดู
ยางมันย้อยค่ะ
มันจะคันยางเลย
จ้ามันจะคันยาง
พอแล้วนะคะ
จ้าโอเคค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
เด็กข้างล่างอีกเลยดิป่ะเออนั่นน่ะมาโหลดนั่นไงข้างบนอีกหน่วยนึง
ยางมันย้อย
นี่เหรอ
นั่นแหละป้า
เพราะว่ามันติดกันใช่ไหม
นั่นแหละ โอเค
เดี๋ยวแต่งทรงให้ก่อนนะ
แต่งทรงให้สวยๆ
เอากิ่งเอาก้านออกก่อน
เอาบักบวบนะบักบวบนะ
มีหน่วยบอลไป
บักบวบมีแต่ดอกมีด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อตลาดเขียวเนาะ
นี่บักฮุงค่ะบักฮุงบักฮุงบักฮุง
มะละกอล้วนๆจ้ะมองไม่เห็นเลยค่ะ
ล้วนๆค่ะสดๆจากต้นค่ะ
มองไม่เห็นเลยค่ะคุณอา
นี่คือบักฮุงนะคะ
ค่ะนี่ค่ะ
นี่บักฮุงค่ะ สดๆค่ะสดๆยางก็ย้อยค่ะดูป่าไปล้างออกมาสิเพื่อนนั่นองค์น้ำจ้า
ยางย้อยใส่แขนหมดเลยค่ะ
สดๆจากต้นค่ะพี่น้องกรอบกรอบกรอบ